เสียงคำรามจากสายฟ้าไม่ได้มาจากท้องฟ้าอีกต่อไป แต่มาจากจักรยานยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดจากอินเดีย นี่คือ MeghNaad 2025 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้ผมมีของเด็ดมาให้ดูรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าที่ทุกคนพูดถึงในปีนี้นี่คือ MeghNaad 2025 จักรยานยนต์ไฟฟ้าระดับพรีเมียมที่ทั้งเร็วแรงและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำยุคพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ คำว่า MeghNaad มาจากมหากาพย์รามายณะเป็นชื่อของอินทรชิตบุตรแห่งทศกัณฐ์ผู้มีเสียงคำรามอันทรงพลังเหมือนฟ้าร้องเมื่อรถคันนี้ออกตัว เสียงคำรามแห่งสายฟ้าก็กลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่จากเครื่องยนต์น้ำมัน แวบแรกที่เห็นก็ต้องร้องว้าว ตัวรถออกแบบมาอย่างดุดันและล้ำสมัยมากๆ ด้านหน้ามีไฟ Daylight LED รูปสายฟ้า ส่วนไฟหน้าเป็น Matrix LED อัจฉริยะที่ปรับตามการเลี้ยวและแสงรอบข้างได้อัตโนมัติ แฟริงด้านข้างไม่ใช่แค่สวย แต่ยังช่วยลดแรงต้านอากาศได้ถึง 17%ตัวเบาะออกแบบมาให้นั่งสบายแต่ควบคุม